ทำบุญตักบาตรวันเกิดลูกสาว
กราบคำบูชาพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปฏิปันโน ภะคะวะโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิ มะยัง ภันเต วิสุงวิสุง รักขณัตถายะ ติสรณเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ
ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ
พุทธัง สรณัง คัจฉามิ คัจฉามิ
ติสรณคมนัง นิฏฐิตัง
อามะ ภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
อะทินนาทานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
กาเมสุ มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ
Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti.
สาธุ
Sīlena bhogasampadā.
สาธุ
Sīlena sīlaṃ visodhaye.
สาธุ Mahāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
สะ นะโม ตัสสะ ภะ สะระณัง คัจฉามิ ธัมมัง
สะระณัง
คัจฉามิ สังฆัง สะระณัง คัจ ภะคะวาติ สะ ภะคะวะตา ธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโก ปัจจัตตัง เวทิตัพโพ วิญญูหีติ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ อุชุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ ญายะวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ มาตาทิเรกะมะมิโยธิตะสัพพะรัตติง โภรัมปะนาละวะกะมากะมะทัตถะยักขัง ขันตีสุทันตะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นาลาทิริง คะชะวะรัง อะติมัตตะภูตัง ทาวะกิกักขะมะสะนีวะ สุทานุทันตัง ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ อุกขิตตะขัคคะมะติหัตถะสุทานุนันตัง ภาวันติโยชนะปะทัง ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ นันโทปะนันทะภุชะคัง วิภูชัง มะหิทธิง ปุตเตนะ เถระภุชะเกนะ ทะมาภะยันโต อิทธูปะเทสะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ ทุกขาหะเทติภุชะเกนะ สุทัฏฐะหัตถัง พรัหมัง วิสุทธิจุติเมธิปกาวิธานัง ญาณาคะเทนะวิธินา จิตวา มุนินโท ตันเตชะสา ภะวะตุ เต ชะยะมังคะลานิ เอตาปิ พุทธชยมังคะละอัฏฐกาถา โย วาจะโก ทินะทิเน สะระเต สัพพะปัตโต สัมโพธิมุตตะมัง เอเต นะสัจวัชเชนะโหตุเตชยมังคลังชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิจยาสุชยมังคะเลอปราชิตปันสังเคสีเสปะทวิโปกเรอภิเสเกสัพพะนะรปันตเท ปาทาทิเน ทุกขปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกปัตตาจะนิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโน
ตาวตา
จะอังเหอิสัมปตังปุญญสัมปทังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา นังททันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะสทาโสติภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุภาเวนะสทาโสติภวันตุเต
เพิ่นเห็นว่าเพิ่น ไปดื่มมา อะไรก็ อยากกันหนาวแล้วร้อน
เจ้าภาพอยู่ที่แค่ท่านอันนี้นะครับ ผู้ใด ครับ เจ้าภาพเด้อ เรามาเลี้ยงลูกหลานเข้ามาจับสำรับนี่ ก็ได้ถวาย ไปทางไหนก็ประจำ ไม่ไง ครับ หนุ่ย ยกเข่าผู้หนึ่ง ยกสำรับผู้หนึ่ง พาเข่าน่ะ ยกเลย
อยู่ในขันไหมลูก
พาเข่าขัน
เนี่ย เนี่ย เนี่ย
ขัน
เนี่ย เนี่ย เออ โอเค
ว่าได้แล้วนะพ่อ เนี่ยใช่นั่นเด้ หนุ่ยเขาเอากัน
ครับ ลูกกับพ่อ มานะโม นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง รูปพยัญชนะ สัมปันนัง สาลีนัง โภชนัง สุคะตัง วรัง พุทธัสสะ ปูเชมะ ว่า ครับ ยกก่อนครับ อย่าเพิ่ง ยังไม่ได้กล่าวคำถวายเลย ต่อไปครับ ยกสำรับขึ้น ยัง ภันเต ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ ภัตตานิ สะปะริวารานิ ภิกขุ ปะฏิคคัณหาตุ อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับภัตตาหาร พร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ รับแล้วเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดกาลนานเทอญ สาธุ ผู้ใดประเคนแล้วถอยออก
ถอยออกลูก มันไปนำหา
Na madāya na maṇḍanāya na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca vedanaṃ na uppādessāmi, yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti.
ติได้ใจครับ
นี่วันเกิดเนาะ แร่งร่ำรวย ร่ำรวย มาราพา มาบัง
ตาว่าหยัง ตาว่าหยัง เอ้า
มีความสุขกันหลายๆ เด้อ สาธุ